ค่ะ
นะครับไปติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันบ้างซึ่งเมื่อวานนี้นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะกรรมการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทกเนี่ยนะครับได้สรุปสถานการณ์ชายแดน 11 จุดใน 7 จังหวัดนะครับกองทัพไทยยังคงตรึงกำลังและเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงเหตุการณ์โดยทั่วไปยังถือว่าเป็นปกตินะครับซึ่งสถานการณ์โดยรวมเมื่อวานนี้นะครับกองทัพภาคที่
ค่ะ
2 ได้ตรวจพบระเบิดแบบลูกคอแสวงเครื่องเอาอีกแล้วเจออีกแล้วนะครับ
มาอีกแล้วนะ
ไอ้กระสุนที่พูดถึงมันคืออะไรมันก็คือปืนครกนะครับก็คือเครื่องยิงลูกระเบิดนะเป็นอาวุธอย่างง่ายที่มีน้ำหนักเบาพกพาได้บรรจุกระสุนทางปากลำกล้องนะครับประกอบไปด้วยท่อโลหะลำกล้องเรียกติดอยู่นะครับติดอยู่กับฐาน
อืม อา
ไอ้นี่ก็ไปพบเหมือนกันกระสุนแบบนี้บริเวณที่พบก็คือใกล้ปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์โดยตรวจพิสูจน์แล้วพบว่าเป็นระเบิดของกัมพูชานั่นอีกแล้วนะครับซึ่งถือเป็นหลักฐานที่ยืนยันชัดเจนว่าทหารกัมพูชาเข้ามาวางระเบิดในแผ่นดินของประเทศไทยพร้อมกันนี้ยังตรวจสอบและก็พบความเคลื่อนไหวของทหารฝ่ายกัมพูชาโดยตรวจพบมีการบินของโดรนสอดแนมของกัมพูชานี่เข้ามาในบริเวณพื้นที่ช่องอานม้าพื้นที่สัตตโสมภูผีโดนตรวนและก็พื้นที่ช่องสายตะกูทั้งนี้ได้ใช้ระบบแอนตี้โดรนทันทีเมื่อลุกล้ำเข้ามาในเขตอธิปไตยของไทยนะครับทั้งนี้รัฐบาลโดยกระทรวงกลาโหมได้สั่งการให้กองทัพและก็หน่วยงานความมั่นคงที่เกี่ยวข้องเก็บรวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่ตรวจสอบพบเพื่อนำส่งให้กระทรวงการต่างประเทศดำเนินการประท้วงต่อรัฐบาลกัมพูชาอย่างเป็นทางการพร้อมกำชับให้เพิ่มความเข้มข้นในการลาดตระเวนอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการลักลอบก่อเหตุซ้ำขึ้นมาอีกตลอดจนรักษาความมั่นคงและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนด้วยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและก็ผอ.สบทก.เป็นประธานการประชุมศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาประชุมกันมา
ค่ะ อา ค่ะ
31 ครั้งแล้วเมื่อวานนี้นะครับเพื่อประเมินแนวโน้มสถานการณ์และพิจารณาการดำเนินการสร้างรั้วในพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณจังหวัดสระแก้วเพื่อแก้ปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการค้ามนุษย์รวมถึงติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวด้วย
โอ้โฮค่ะ